สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือ Honda CB 650R นะครับ ปี 2018 นะครับผมเรามาชมกัน detail รอบคันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคันนี้ก็จะมีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งเป็นทรงเป็นสี smoke นะครับ ทรงโหนกขึ้นมาหนึ่งจะสูงๆหน่อยนะ ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผม อะไรน็อตเลดมาให้ด้วยนะครับ สีไทเทเนียมนะครับผม มีอุดกระจกด้วยนะครับผม พอสวยมากๆเลยนะฮะ ยางหน้านะครับเหลือๆนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ ดูได้เลยว่าโอ้โหขนเหลือๆเลย นะครับเบรกหลังเบรกหน้านะครับผ้าเบรกยังเหลือๆนะครับ เต็มๆนะครับผม ขอท่อใสๆนะครับผม เราชม detail กันรอบคันเลยนะฮะ โอ้สีแดงสวยๆสดๆนะครับผมโอ้โหเงามากๆเลยทีเดียว คันนี้ได้ท่อ slip-on ด้วยนะครับผมปลายเป็นทรงSC Project นะครับผมเป็นสีเป็นคาร์บอนนะฮะโอ้บอกเลยว่าเสียงนี่ เราใจชาวบ้านมากเลยแน่นอนนะฮะ ดอกยางหลังเหลือนะครับ เต็มๆนะพร้อมออกทริปนะครับผม คันนี้ได้ตูดมดแต่งมาด้วยนะครับโอ้โหซูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ได้ท้ายสั้นพับนะครับท้ายสั้นแต่งนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับผมดอกยางเหลือๆนะครับเต็มๆพร้อมออกทริปแน่นอนนะฮะเรามาดู detail ฝั่งซ้ายกันมั่ง โซ่สเตอร์นะครับเหลือๆเต็มๆนะครับผมออกทริปได้ยาวๆเลยนะครับ เหลือๆเต็มๆนะครับผม detail ก็ต่อมานะครับเป็นฝั่งซ้ายหน้ามั่งครับโอ้โหสีแดงสวยๆนะครับ โอ้โหสียังสวยๆอยู่เลยนะครับ ถังยังเงาๆครับโอ้โหเงาจริงๆ เรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ ปี 2018 นะสีแดง กล้องโฟกัสสักนิดอ๋อวิ่งมาเพียง 16,000 โล นิดๆเองโอ้โหวิ่งน้อยมากๆนะครับปี 18เรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าว่า เสียงมันเป็นยังไงนะครับ กล้องโฟกัสอีกนิดนึง ไป โอ้โหเสียงแบบแสบแสบดากมากเลยนะครับ โอเคครับผมคันนี้CBR 650R นะครับ ปี 2018 นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่เพียง 225,000 บาทนะครับผม โอ้โห ราคาถูกมากๆ ปี 18 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมรถได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษานะครับเยื้องๆกับโตโยต้าหนองจอกนะครับผม เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีโอนแล้วก็มีฟรีประกันรถหายให้อีก1 ปีนะครับผมถ้าสนใจอย่าลืมเข้ามาชมรถได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับหรือว่าทักมาที่ทางเพจได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับผม